สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเรียบร้อยอะกิฟ
เฮ้ยแล้วทำไมแต่งตัวเหมือนกันน่ะ
<laughs> วันนี้คือไม่ได้มาที่นี่นานมากสยามสแควร์เมื่อก่อนเรามาบ่อยมากเนาะ
โอ้วะ โอ้โห
ใช่ปะ
ถ่าย เอ็ม วี ก็ที่นี่ เรียนหนังสือก็ที่นี่
อ่า ฮะ
กินข้าวก็ที่นี่
เอา
เมื่อกี้นะคะ เราเมาส์มอยกันมานะคะ เดินมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าร้อนมาก
ค่ะ
ตาเบลอค่ะเพื่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ตาเราเบลอเนี่ย เพราะมันเป็นเพราะเธอไม่ชัดเจนหรือเปล่า อายุใช่ไหม
เล่นโซเชียลเยอะไงแบบว่าเอาหน้าจอมือถือขึ้นมาแบบถ่ายๆอย่างเงี้ยมันก็มีพลาดกันบ้างอืม
ถูกต้อง ถูกทีเนี้ยก็เลยเห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะคะ ไม่ว่าตาจะเบลอแค่ไหนก็เห็นค่ะ แว่นท็อปเจริญ แฟล็กชิปสโตร์ที่สยามสแควร์แห่งนี้นะคะ อยู่ใจกลางสยามสแควร์เลยก็เลยคิดว่าเดินเข้ามาชมซะหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะเด่นมากร้านเด่นมาก
อือหือ
และจะมาวัดค่าสายตาด้วย เทคโนโลยีวัดสายตาที่นี่คือปังและทันสมัยสุดๆเออ
ก่อนที่เราจะมาวัดค่าสายตากันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะหมดตัวก่อนนะกิฟ
ทำไมอ่ะ
ดูแว่นก่อนจ้าเยอะมากแล้วไม่ใช่มีแค่ชั้นเดียวนะจ๊ะมีสี่ชั้นค่ะ
ใช่ไหม ฉันเลยเห็นว่ามันเป็นทั้งตึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อไม่ได้ตาพ้ลาค่ะ
โอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ แว่นเยอะมากๆเลยนะคะที่นี่
ค่ะ บอกแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยไลฟ์สไตล์ออกแดดตลอด
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะอินกับแว่นกันแดดแบบ oversize มาก
อ่าอืม
เข้าไหมคะ ตะโกนไหมเอ่ย
สวย
แว่นนี้ตะโกนไหม
ตะโกนมาก
ก็คือวันนี้ขอเลือกเป็นกุชชี่ค่ะ เพราะว่ากุชชี่เนี่ยมีความคลาสสิกแล้วก็อยู่มาทุกยุคทุกสมัยมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
อาหา
เหมือนกับ
อะไร
เหมือนพวกเราไง ทำไมล่ะ
ยิงยิงตัวเองทำไม
<laughs> นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยแว่นกุชชี่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะทำเป็น oversize ออกมา แต่ว่าความคลาสสิกที่มีอยู่ในตัวเนี่ยทำให้แบบมัน mix กันระหว่างสมัยใหม่กับสมัยเก่าใส่แล้วแบบไม่เชย
เออ
เหมือนอะไรเหมือนใคร
เหมือนพวกเรา เบลเนี่ยเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
ชอบแต่งตัวเรียบๆแล้วก็
ค่ะเพราะว่าเป็นคนเรียบเรียบ
เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ใน accessory accessory ก็จะเป็นแบบเล
อ็า
กๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก่น่ารักกรุบกริบใส่อะไรน้อยๆไม่เยอะมาก
ค่ะ วันนี้ก็เลย
วันนี้ก็เลยชอบเป็นแบรนด์นี้จ้า Bottega Veneta นะจ๊ะ
โบเตกา
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฮิตมากรุ่นนี้ ตัวแว่นเนี่ยก็คือฮิตมากๆเหมือนกันค่ะ ใครที่เป็นสายแบรนด์เนมนะคะ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับแว่นตา จริงๆตัวเนี้ยรูปทรงเขาจะคล้ายกัน แต่ว่าตัวเนี้ยพอออกแดดปุ๊บว่ามันจะมีความเป็นหินอ่อน
อืม
จริงๆอันนี้ก็ชอบนะ
ก็คือเป็นกระถ้าสมมติว่าเราเป็นเด็กๆเราจะอย่างที่เรากล่าวไว้ตอนแรกนะคะ
มีความเป็น cat eye นิดนึงอะ
ว่าที่นี่เนี่ยมีเครื่องวัดสายตาและการวัดสายตาที่แม่นยำและทันสมัยมาก จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะเราต้องทำทำตัวใหม่ละเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนอย่างนี้
ได้ค่ะดีมากเลย อ่ะฮะ จริงๆเป็นคนแบบนี้
เราห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าเราเป็นคนอย่างนี้
จริงๆเป็นคนแบบนี้ค่ะ
เราต้องห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าเราเป็นคนอย่างนี้ให้เขารู้ไปว่าเราเป็นแบบเออเชิดเชิดหรือบางคนเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าโกกะ
เป็นคนสวยๆ
ไม่ใช่โกกังโบ๊ะบะอย่างงี้มันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเก๊กรับผู้เชี่ยวชาญของที่แว่นท็อปเจริญ flagship store แห่งนี้ก่อนค่ะ
เอาไม่ไปฝั่งนู้นสิคะ
อ้าวมีการหันหน้าหันหลัง อย่างวะอ่ามาได้ได้ได้มา บอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะตัดแว่นเลือกแว่นทั้งแบรนด์เนมแล้วก็แบรนด์ที่ตัวเองชื่นชอบแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักในท้องตลาดนั่นแหละต้องมาที่ร้านแว่นท็อปเจริญเท่านั้นค่ะเพราะว่าร้านแว่นท็อปเจริญเขามีสาขาเยอะมากๆขึ้นเหนือล่องใต้มีหมดค่ะคุณอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะเพราะว่าสาขาของร้านแว่นท็อปเจริญเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะคะ
อ่าฮะ มีที่ไหนบ้างคะ กระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ที่ร้านแว่นท็อปเจริญเนี่ยมีโปรดีดี
อืม ดีมาก
ดีมาก ต้องมาช็อปนะ
ยังไง เออต้องมาช็อป
คือมันเยอะมากจริงๆอะ
สำหรับใครที่มาที่สยามสแควร์นะคะกิฟขอฝากร้านแว่นท็อปเจริญ flagship store ที่สยามสแควร์มีทั้งหมด สี่ ชั้นตึกเด่นมากๆใจกลางสยามสแควร์เลยนะคะฝากด้วยเนาะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอไปแบบอวดแว่นกันก่อนเดินเกรกันก่อนไปแล้ว
เดินเก๋ บ๊ายบายค่ะ